ค่ะมีเอามาให้เลือกโดยเฉพาะเลย
น่ารักอ่ะโอ้ยสวย นี่ซื้อผักน้องส้มค่ะ
พี่เขาช่วยอุดหนุนต้นแมงลักแล้วก็กะเพรานะคะผักชีใบเลื่อยแล้วก็ตำลึงของ สวัสดีค่ะ You what are you doing?
Oh, um, I am preparing some soil.
Soil ค่ะผักสวยๆค่ะทุกคน ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอยกหน่อยนะ แบบนี้ขโมยไม่ได้เลยค่ะ ยกไม่ขึ้น เสียงดังมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่เนาะ เรากำลังจะไปเยี่ยมชมสวนของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมีพี่พะเยานะคะ เป็นคนสุพรรณนะคะทำงานอยู่ที่อยู่ที่นั่นนะคะ ส้มได้คำแนะนำมาจากพี่พี่นิรันดร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในระหว่างที่ส้มกับทีมขับขับรถมานะคะ จากแซคคราเมนโตเนาะเราก็เอาต้นไม้มาขายด้วยนะคะ ผักเราก็ต้นไม้มาขายเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้ดูว่าส้มไปแวะบ้านไหนบ้างเนาะ มีลูกชายเหรอเนี่ย
ลูกชาย
ถ่ายไปด้วย ถ่ายไปด้วย
Close Ariel
มีค่ะ มีเอามาให้เลือกโดยเฉพาะเลย
น่ารักอ่ะโอ้ยสวยแล้วบอกว่าจะไปหาเองก็ไม่ยอมเนาะ คนเราเนี่ยเนาะมีอะไรอีก
ยอมค่ะ ยอมอยู่แต่ว่า
อืม
ก็กว่าจะได้กินเนาะกว่าแฟนจะมีโอกาสขับรถพาไปนะคะ ก็เลยเอามาให้เลยตรงนี้เลย
อืม <laughs> ซึ้งไม่ไหวแล้วอะ เอากี่กรัมดีคะทีเนี้ย นี่ซื้อผักน้องส้มค่ะ เดี๋ยวผ่านมาก็ซื้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่ชอบปลูกต้นไม้
ว้าว ดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ
พี่ชอบปลูกดอกไม้ แต่พวกผักที่พี่ปลูกอะมันตายหมดเพราะว่า
ส้มเหมือนครูไปเยี่ยมบ้านนักเรียนอันยังไงก็ไม่รู้ไปทุกบ้านเลย นี่นะคะ
หมด
ว้าว พี่เขาช่วยอุดหนุนต้นแมงลักแล้วก็กะเพรานะคะผักชีใบเลื่อยแล้วก็ตำลึงของส้มด้วย ดูสวนของเขาสิคะมีมีข้าวโพดด้วยหนึ่งต้นสองต้นนะคะกำลังจะได้กินหมากแล้ว สวน สวนสำหรับปาร์ตี้นี่ไง วันไหนถ้าไม่ชวนเราก็จะมาแล้วน่ะปาร์ตี้เนี่ย
มาเลยค่ะพี่อยากชวนมาอยู่นะ
<laughs> ว้าว Yes. สถานที่ตรงนี้นะคะ เหมือนว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้ามาเที่ยวชมด้วยนะคะ ที่เยอะมากค่ะ กว้างมากค่ะฉันไม่คิดว่าจะมีคนไทยทำงานอยู่ตรงนี้นะคะนึกว่ามีแต่พวกฝรั่งเนาะ และตอนนี้เรากำลังเดินไปหาพี่พะเยานะคะ พี่เขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ๆกับรถแทรกเตอร์ตรงนั้นนะคะ เราเดินไปดูกันเนาะ นี่นะคะ อากาศร่มรื่นมาก ส้มกับมากับทีมสองคนนะคะ วันนี้เราจอดรถอยู่ตรงนู้นเลย เดินมาค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อไม่รู้ว่าเอาเข้ามาได้ค่ะ ก็เลยไม่เป็นไรค่ะจอดไว้ตรงนั้นแหละ มาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hi.
Cap.
Nice to meet you.
Good to meet you too.
เป็นไงมั่ง
อ๋อ
ยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากเลย แต่ว่าอ่ะส้มมาสายนิดหน่อยว่าขับรถไป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขายผักแบบว่าเรื่อยๆมาตามทางค่ะ
อ๋อ
หาค่าน้ำมันรถมาตามทาง
<laughs>
ก่อนอื่นนะคะ ส้มต้องขออธิบายว่าที่นี่เป็นที่ของรัฐบาลนะคะ พี่พะเยาทำงานให้รัฐบาลเงินเดือนค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สวัสดิการค่อนข้างดีอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนที่กำลังมีโปรเจกต์อยู่ตอนนี้นะคะ
เขาต้องการแบบที่เราออกแบบเขาไม่ต้องการแบบที่เขาได้มา
อันนี้นี่ปลูกผักให้รัฐบาลใช่ไหมคะ
อ่าปลูกผักขายแล้วก็อาจจะบริจาคด้วยอะไร
ปลูกผักขายแล้วก็บริจาคด้วย
นะของรัฐของรัฐบาลใช่
แล้ว ของรัฐบาลนะคะ
โครงการของรัฐโครงโครงการของ city
ถ้าจะซื้อผักตรงนี้จะทำยังไงล่ะคะ คนไทยในซานฟรานซิสโกหรือคนไทยใน Bay Area
อ๋อต้องติดต่อกับ อ่าใช่ต้อง ติดต่อที่ food hub ที่ที่ไปที่นิรันดร์อะ
อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็น main เป็น main เลยแล้วก็ไอ้ตรงตรงซันเบรนโดที่มีออฟฟิศอยู่
อ๋อ เป็น main อ๋อค่ะ
Welcome
Hello.
ไทยยูทูบ
Hi.
สวัสดีค่ะ
<laughs>
You what are you doing?
Oh, um, I am preparing some soil so that we can,
Soil? What you gonna plant here?
we are going to be planting rosemary and also thyme.
Rosemary and thyme.
Yeah.
Thank you. นี่นะคะ เขาทำงานอยู่แบบนี้ อันนี้พี่เขาเพาะพันธุ์เมล็ดไว้แล้วนะคะ
ได้ ได้
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาเข้าไปดู อันนี้ก็จะเป็นเรือนเขียวที่ส้มอยากให้ทีมทำให้ให้นะคะ คือก็คือใช้พลาสติก ไอกระสังกะสีใสเนาะเขาบอกว่าสังกะสีใสนะคะ นี่เลยค่ะ ถาดหลุม มีหลายๆโรงเรือนเลยนะคะ นี่พาเข้ามาดูนะคะ
กันเอง
ทำกันเองนะคะ โอ้ยมีหมักฟิก หมักฟิกหรือว่าหมักเดื่อฝรั่งนะคะ ที่เมืองไทยกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะคะ
นี่ได้เลย
โอ้ยพี่เขาเก็บให้ส้มด้วยค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เมืองไทยกำลังฮิตกันตอนนี้กำลัง เพราะว่ามันราคาแพงนะคะ ค่อนข้างแพงอยู่อยู่เมืองไทย เดี๋ยวส้มขอเดินเข้าไปตรงนี้ก่อน เอาบรรยากาศก่อน ดอกลาเวนเดอร์สวยๆ หอมมากเลยค่ะทุกคน พี่พะเยาบอกว่าตามดู Facebook ของส้มเอ่อหรือช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เอ่อตั้งแต่ส้มไปเก็บหอยอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่ แถวโบเดก้า
โบเดกาหอยแมลงภู่ใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะใช่แล้วก็ตามไปเก็บด้วยเหมือนกัน How are you?
Good, how are you?
Hola. Hola.
<laughs>
Okay, thank you.
Thank you.
It's my co-work.
จากนั้นนะคะ พี่พะเยาก็พาเราเดินชมผลิตผลต่างๆนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ แปดสิบ เอเคอร์นะคะ เป็นที่ทดลองปลูกของรัฐบาลนะคะ ปลูกพันธุ์ต่างๆ ชนิดนะคะ ทั้งขายด้วยทั้งแจกจ่ายให้คนยากจนด้วยนะคะ ต้องขออภัยเสียงลมแล้วก็เสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะ ส้มก็เลยปิดเสียงนะคะ แล้วก็พากย์เสียงเอาเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าลมแรงมากๆ แถวนี้เป็นย่านที่ติดทะเลนะคะ แล้วก็มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย แต่เป็นที่ที่กว้างมากนะคะ หมากสควอชนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนดกๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ้งมุมไกลๆนะคะ
Spaghetti squash.
เออฮะสปาเกตตี squash ดูนะคะทุกคน นี่ว้ายอย่าขาดของคนนั่นแหละเห็นไหม เสีย นี่นะคะ กำลังพอเก็บเลยค่ะ ดูสิ กำลังน่ากินเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ขอให้ได้เห็นผลผลิตแบบนี้ส้มก็ดีใจแล้วนะคะ คือแบบว่าไม่รู้ว่ามาแล้วก็มาแต่ว่าขอให้ได้เห็นผลผลิตที่แบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วงอกงามนี่ <laughs> ไปได้ทุกที่ โอ้
ไม่ได้เก็บเลยอ่ะ
ไม่ได้เก็บเลยนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะทุกคน
เก็บได้นะเอามา
ไม่เอาถุงมาด้วยเนาะเรานี่เนาะ ว้าว ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มันมันดูเลย
เห็นไหมคะ ผักสวยๆค่ะทุกคน
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว้าว สวยมากค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกสวนหนึ่งนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นมะเขือเทศเหรอหรือไม่หรอ
ข้างหน้าเป็นเป็นพริก
อ๋อ
พริกกับแตงโม
มีพริกกับแตงโม ตรงนี้มีพริกนะคะ มันเพิ่งเริ่มออกหมากนะคะทุกคน
ไม่จริงๆเราต้องปลูกตั้งนานแล้วก็ปลูกช้า
ปลูกช้า
มันกลายเป็นเอ่อกลายเป็นบอนไซไปเลยตอนนี้
<laughs> โอ้ยตายคอยเหยียบพริกพริกเพิ่น นี่นะคะ เห็นไหม
ก็ปลูกช้ามาก
<laughs> ทุกคน ดู ดูสวนแตงโมค่ะ แตงโม แตงโมเห็นลูกแตงโมกับบ้าน Look at that watermelon.
Watch your step. สิ้นเดือนนี้เก็บได้
Watch your step. นี่ค่ะ มีแตงโม แตงโมเยอะเลยทุกคน โอ้ย ดูแตงโม อุ้ย
สิ้นสิ้นน่าจะสิ้นเดือนก็เก็บได้
มันเก็บได้แล้วนะคะเนี่ย ดีดต้องต้องเหรอนี่ เป็นการดีด
มันก็มีเหมือนกับอะไรอะเหมือนกับแป้งฝุ่นขึ้นมาหน่อยๆแบบขาวๆอะ
อ๋อ
มันจะแก่
สิ ว้าว ทุกคนแตงโมดูสิคะ ตรงนั้นก็มีอีก เยอะเลยนอนอยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ <laughs> ส่วนมากแตงโมเหลืองจะมีเมล็ดนะคะ
ใช่ เมล็ดเยอะมาก
อืม นี่ค่ะทุกคน อ๋อ ขอยกหน่อยนะ แบบนี้ขโมยไม่ได้เลยค่ะ ยกไม่ขึ้น ดูค่ะทุกคน จะอุ้มกลับบ้านก็อุ้มไม่ไหวนะเนี่ย ขโมยไม่ได้เลย เต็มไปหมดเลยค่ะ ดกมากต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่าดกนะคะ เห็นไหม ดกมากเลยค่ะ ว้าว <laughs> ดูบักแตงโม แต่สะอ่อนเดี๋ยวบักแตงโมเพิ่นบอกมีแต่หน่วยใหญ่ๆยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ พี่พะพี่พะเยาบอกว่าข้ามไปตรงนู้นเป็นมะเขือเทศนะคะ
ตันโก
พันซันโกนะคะ เอ้ามะเขือเทศตำบักหุ่งแล้วนี่แหม
ใช่
บ่แม่นได้แบบ
อันนี้มันหวานไม่เปรี้ยว
อืม
ใช่ อยากไปอีก
<laughs> ทีมชอบกินมะเขือเทศมากนะคะ เขาชอบกินมะเขือเทศกับเกลือ
เนี่ยเก็บได้
<laughs> เจแอมมี่ไม่มาวันนี้อ่ะไม่ได้มาเก็บเป็นมูข่อยเด้อพี่น้องเด้อเห็นบอ สวยมากค่ะ ดูสิ เป็นพวงพวงอยู่นั้นทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นป่ามะเขือเทศนะคะ หวานนะคะ เดี๋ยวชิมเบื้องก่อนเด้อ อืม อุ้ยหวานจริงๆด้วยค่ะ ปกติส้มเป็นเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าอันนี้หวานจริงๆ ยัดเข้าไปซี่ลูกเลยสงสัยหิวเข่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม ทุกคนเหนื่อย <laughs> สนุกมากเลยค่ะ เดินที่รอบๆที่ตรงนี้คือที่มันใหญ่มากเลยนะคะ ก็เลยค่อนข้างเหนื่อยหน่อย นี่ค่ะส้มก็ได้ผักมาเยอะเลยนะคะ นี่แล้วพี่เขาเก็บผักให้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ส้มต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ต้องขอบคุณพี่พะเยามากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่พาส้มแล้วก็สามีเที่ยวนะคะ ได้เห็นแบบว่า ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ได้เห็นพืชผลผลิตนะคะ ก็คือแบบว่า ดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็ได้เห็นคนไทยมีงานทำที่ดีมีความสุขนะคะส้มก็ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอนี้เนาะสวัสดีค่ะ